พี่ออมอ่านอะไรอยู่คะทำไมต้องใช้แว่นขยายด้วย หรือว่า
หรือว่าใครคะ
อายุมากจนต้องใช้เจ้าแว่นขยายแล้ว
โอ้โหน้องพัดมันก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ เนี่ยดูสิ นี่พี่ได้จดหมายมาหนึ่งฉบับใส่ซองมาอย่างสวยเลยนะคะ แต่ว่าพี่พยายามอ่านแล้วแต่ก็ไม่เห็นอะไรหรือว่าจะมีคนแกล้งพี่หรือเปล่า
ไหนหนูขอดูหน่อย
อ่ะลองดูให้หน่อยได้ไหมคะ
เหมือนกระดาษ
เผื่อน้องพัดจะตาสายตาดีแล้วเห็นเออ
เปล่าจริงๆด้วย หนูว่านะ มันไม่ธรรมดาแล้วแหละ เพราะว่าเนี่ยมันต้องเป็นจดหมายลับ เหมือนในหนังสายลับที่เราเคยดูไง มันจะมีวิธีการอ่านที่ไม่ธรรมดาพี่
อืม พี่ต้องตีลังกาสามตลบ
ไม่ถึงขนาดนั้นเราแค่ต้องใช้อุปกรณ์บางอย่างในการช่วยอ่านค่ะ
อ๋ออุปกรณ์เสริมว่างั้นใช่ไหมคะ
นั่นก็คือ
คือ
แทน เตารีดนั่นเองนี่พกไปมาติดตัวตลอดเวลา
โอ้โห เป็นคนพกเตารีดตลอดเวลา
ค่ะ เพื่อความเรียบร้อยนะคะ
อ๋อเพื่อความเรียบร้อยโอเคค่ะ
ทีนี้หนูจะใช้เตารีดนะคะพี่แต่ว่า
อือหือ
มันเตารีดกับโต๊ะมันก็น่าจะเสียดายโต๊ะเนาะ โต๊ะอาจจะพัง พี่มีอะไรพอจะลองได้ไหมคะ
อ๋อ พี่ก็เป็นคนพกผ้าขนหนูตลอดเวลาเหมือนกันค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
พอจะได้ใช่ไหมคะอ๋อได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ทำไมเราไม่เป็นไรใช่ไหมคะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะใช้เนี่ยค่ะ เตารีดเนาะ ลองรีดดูกัน มาแล้วค่ะนี่
เฮ้ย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 
มันได้ผลด้วย นี่จดหมายลับได้ปรากฏข้อความออกมาแล้วนะคะ
อืม
พี่ออมอยากรู้ไหมคะว่าคนที่เขียนจดหมายเนี่ยหาพี่ออมเนี่ยเขาทำจดหมายลับแบบนี้กันยังไง
โอ้โหอยากรู้มากเลยค่ะพี่จะได้เขียนตอบวิธีเดียวกันนี้เลยนะคะ
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวไปช่วยน้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าค่ะสำหรับนะคะวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ทำจดหมายลับกันนะคะ ก็มีอย่างแรกเลยก็คือเป็นกระดาษสำหรับเขียนจดหมายค่ะ แล้วก็ พู่กันค่ะ ผ้ารองสำหรับเตารีดค่ะ แล้วก็มีเตารีดนะคะ เหมือนเดิม ทีนี้ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือ น้ำเชื่อมนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวพัดจะให้พี่ออมเอาพู่กันนะคะ
อืม
จุ่มลงในน้ำเชื่อมเลยค่ะ
จุ่ม นะคะเยอะไหมคะ
พอชุ่มๆค่ะ
พอชุ่มๆนะ
อย่าให้ชุ่มมากนะ โอเค แล้วก็เขียนข้อความที่พี่ออม
อันนี้ลองก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ อยากเขียนเลยนะคะ โอ้โหนี่วิชาการเขียน
อืม
นี่ยังไม่รู้เลยนะเนี่ยเขียนว่าอะไร มองไม่เห็นเลย
อ่าแน่นอนนะคะ
ทีนี้เราจะรอให้กระดาษแผ่นนี้ค่ะ มันแห้งก่อนเนาะนะคะ
อืม
ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะ
โอเคค่ะน้องพัดนี่ผ่านไปประมาณสัก30 นาทีได้ละพี่ว่าแห้งเลยล่ะอ่า
โอ้ แห้งแล้วใช่ไหมคะ ถ้ามันแห้งแล้วเราก็จะได้จดหมายลับแล้วค่ะ
น้องพัดพออ่านออกไหม
ก็ยังอ่านไม่ออกนะคะ ตอนเขียนหนูก็ยังไม่รู้เลย
นะแสดงว่าได้ผลใช่ไหมคะ
ใช่ เราจะอ่านใช่ไหมคะ ต้องใช้วิธียังไงเอ่ย
ใช้วิธีเดิมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ งั้นพี่ออมลองทำเลยนะคะ
อ๋อ
ก่อนอื่นปูผ้าค่ะ
อ่าปูผ้าค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอากระดาษวางบนผ้านะคะ ทีนี้ นี่กระดาษนี้มองไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม
อืม
แล้วก็เอาเตารีดนะคะ ค่อยๆรีดลงไปนะคะ การทดลองนี้ถ้าน้องๆทำที่บ้านก็ควรจะมีผู้ปกครองนะคะคอยดูแลอยู่ด้วยนะคะ
อ๋อใช่อันตรายอยู่ค่ะเตารีดนะคะถ้าเป็นยิ่งน้องตัวเล็กๆใช่ไหมคะความร้อนเนาะ
ใช่ค่ะ เล็กใช่ค่ะ ซึ่งพี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ
ใช่ ท่านั้นท่านั้นโอ้โหติด
เขียนว่าอะไรคะ อันนี้อ่านออกแล้วค่ะ
นี่
Fun Kids วิซ่านั่นเองเนาะนะคะ ข้อความที่พี่ออมเขียน ทีนี้พี่ออมอยากรู้ไหมคะว่าเราใช้เทคนิคอะไรในการเขียนแล้วก็อ่านข้อความที่ถูกซ่อนไว้ในจดหมายลับฉบับนี้
อืมนั่นสิคะใช้หลักการอะไรเอ่ย
วิทยาศาสตร์มีคำตอบค่ะ เดี๋ยวพัชจะพาพี่ออมแล้วก็น้องๆมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับจดหมายลับฉบับนี้บ้าง
เย่เย่
เมื่อกี้พี่ออมอยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำไมเราเอากระดาษที่เขียนด้วยน้ำเชื่อมเนี่ยไปรีดโดยเตารีดแล้วมันจะปรากฏข้อความที่เราเขียนเกิดขึ้นเป็นสีน้ำตาล
ใช่ใช่ค่ะ
นอกจากสีแล้วพี่ออมพอจะได้กลิ่นไหมคะ
สีใช่ไหมเดี๋ยวพี่นึกก่อนนะเมื่อกี้ตอนที่รีดนะคะนอกจากสีที่ขึ้นชัดมีกลิ่นค่ะ
กลิ่นอะไรคะ
เหมือนกลิ่นคาราเมล
กลิ่นคาราเมลนั่นเองนะคะจริงๆแล้วเนี่ยพี่ออมรู้ไหมว่ามันก็คือการเกิดคาราเมลนั่นแหละในกระดาษแผ่นนี้
จริงหรือเปล่า
จริงเพราะว่าเราใช้อะไรในการเขียนข้อความลงบน
น้ำเชื่อมค่ะน้องพัดน้ำเชื่อมนะ
จดหมายคะ น้ำเชื่อมใช่ไหมคะน้ำเชื่อมมีส่วนผสมของอะไรบ้างเอ่ย
น่าจะเป็นน้ำกับน้ำตาลค่ะ
น้ำกับน้ำตาลนะคะพอได้รับความร้อนจากเตารีดนะคะความร้อนก็จะทำให้ส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยมันระเหยออกจากกระดาษไปได้ก่อน
อืม อืม
ทีนี้ก็จะเหลือส่วนที่เป็นน้ำตาลไว้เพราะว่ามันระเหยได้ยากกว่าทีนี้นะคะการเกิดคาราเมลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในปฏิกิริยาการเปลี่ยนสีน้ำตาลในอาหารด้วยนะ
อ๋อ เรียกว่าอะไรคะเนี่ย
น้องๆอาจจะรู้จักกันในชื่อว่า brown reaction นั่นเองค่ะจริงๆเราใช้ประโยชน์โดยไม่รู้ตัวนะคะพี่ออมเคยทานไข่พะโล้ไหมเอ่ย
ไข่พะโล้เคยค่ะ
พี่ออมรู้ไหมว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาทำไข่พะโล้กันยังไง
อืม ไม่รู้ค่ะทำยังไงเอ่ย
นะเขาแตกต่างจากสมัยเราในปัจจุบันนะคะเพราะว่า
อื ม
เขาเนี่ยไม่ได้ใช้ผงสำเร็จรูปเลยเขาจะใช้วิธีการก็คือเคี่ยวน้ำตาลค่ะเคี่ยวเรื่อยๆนะคะจนมันกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวทีนี้นะคะเขาไม่ต้องเติมสีเลยนะคะเพื่อให้มันมีสีดำใช่ไหมใช้การเคี่ยวน้ำตาลแทนนี่แหละนะคะนอกจากเคี่ยวน้ำตาลแล้วเขาจะเติมเครื่องเทศอีก5ชนิดค่ะเพื่อให้ได้เป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของพะโล้เนาะ
อืม ค่ะ อ๋อไม่ต้องเติมสีเลย อ่า ห้าชนิดเลย วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องพัดมากเลยเนาะมาไขนะคะเขาเรียกว่าจดหมายลับนะคะที่จะได้ไปเขียนเขาตอบถูกด้วยเนาะ
ค่ะ อย่าลืมไปตอบเขานะคะว่าจะให้ยืมกี่บาทจริงๆนะคะยังมีเรื่องราววิทยาศาสตร์อีกมากมายที่รอให้น้องๆมาร่วมสนุกกับพวกเราชาววิซ่านะคะติดตามกันได้ที่ไหนคะพี่ออม
อืม นี่ค่ะด้านล่างนี้เลย
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่พัดและก็พี่ออมต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ค่ะไปเขียนจดหมายก่อนนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย